Animal Speak
Animal Speak สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Animal Speak อีกครั้งนะครับ วันนี้มีสัตว์ต่างถิ่นหนึ่งชนิดครับ นั่นก็คือตัววัลลาบี้ครับผม หรือว่า
จิงโจ้แคระครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ
หมอครับ ตอนนี้เราอยู่ในกรงของมันแล้วครับ มันจะดุเราหรือมันจะกัดเราไหมครับ
จริงๆแล้ววัลลาบี้นี่เป็นสัตว์ที่ใจดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าข้อเสียหนึ่งคือเขาตื่นเต้นง่าย ถ้าเขาได้ยินเสียงอะไรที่ดัง เขาก็จะวิ่งหนีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เขาจะไม่วิ่งมากัดเราหรืออะไรเงี้ยหรอกครับ
มันมีสองหัวหรือเปล่านะครับ
ไหนเนี่ย
ครับ
มีหัวเดียว แต่อีกตัวหนึ่งคือลูกของมัน
ครับ
ลูกมันอยู่ในท้องของมัน
ครับ
ในกระเป๋าหน้าท้อง รู้จักกระเป๋าหน้าท้องไหม
ครับ รู้จักครับ
เป็นยังไงกระเป๋าหน้าท้อง
เหมือนโดเรมอนครับ
อ่า เก็บของไว้ได้ใช่ไหม
ครับ
อ่า เจ้าเนี่ยตอนแรกนะครับ น้องเมฆใช่ไหมครับว่า ลูกของเขาเนี่ย เวลาออกมาเนี่ย ตัวนิดเดียวเอง น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งกรัม น้อยมาก เวลาเขาออกมาเขาออกมาจากรูตรงนี้ รูก้น
ครับ
ลูกจะออกมาปุ๊บมันก็จะคลาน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 แล้วก็เข้าไปในกระเป๋าหน้าท้องแม่ อยากเห็นตัวตอนเล็กๆไหม
อยากครับ
อ่าเดี๋ยวหมอให้ดู นี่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  ตอนออกมาเนี่ย ลูกตัวนี้
อะ
เนี่ยนี่คือลูกมัน ตัวเท่านี้เองนะครับ เอาชัดๆนี่ว่าเป็นตัวนี้ ตัวแดงๆไม่มีขนเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะคลานขึ้นมา คลาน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 แล้วมุดลงไปในกระเป๋าหน้าท้อง
ครับ
แล้วมันก็จะโตขึ้น นี่ มันก็จะโตขึ้น แล้วมันก็จะมากินนมอย่างนี้ นี่ นี่คือเต้านมของมัน นี่เต้านม เต้านม เห็นไหมไอ้เจ้าลูกเนี่ยก็จะมากินนม แล้วก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อย พัฒนาไปเรื่อยนะครับ จน
ครับ
โตมีขนเต็มที่
ครับ
ก็ออกมาวิ่งเล่น เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้นี่เลย
ครับ หมอครับ แล้วเมื่อกี้มันยังออกมาวิ่งอยู่ แล้วมันเข้าไปได้ไงครับ
คือตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ายังไม่โตเต็มที่
ครับ
บางครั้งถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัย เขาก็จะเข้าไปหลบภัยในกระเป๋าหน้าท้องแม่
ครับ
นี่เหมือนที่หลบภัยด้วย ที่ให้อาหารด้วย
ครับ
เหมือนบ้านของเขาอยู่ข้างใน ถ้าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเขาจะเข้ามา ถ้ารู้สึกว่าปลอดภัย เขาก็จะออกมาวิ่งเล่น กระโดดออกกำลังกาย พอเหนื่อยปุ๊บ บางทีก็กระโดดเข้าไปหาแม่
ครับ
อะไรเงี้ยครับผม
แล้วเวลามันอยู่ในกระเป๋า มันไม่ร้อนเหรอครับ
ไม่ร้อนครับน้องเมฆ
ครับ
ถ้ารู้สึกว่าเขาร้อนเนี่ยเขาก็จะออกมาข้างนอก
ครับ
แต่โดยปกติเขาไม่จะไม่รู้สึกร้อน เขาจะรู้สึกอบอุ่น เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายแม่ทำให้ให้
ครับ
ลูกสัตว์เนี่ยอบอุ่น
ครับ
นะครับ
แล้วแม่มันหนักไหมครับ เวลามันพาลูกไปตลอดครับ
จริงๆแล้วก็อาจจะรู้สึกหนักบ้าง แต่มันเป็นความเคยชินนะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าถุงของมันเนี่ยนะครับ มันยืดหยุ่นได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ช่วยรองรับประคองน้ำหนักลูกด้วยในระดับหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้รู้สึกหนักมาก
ครับ
นะครับ แล้วมันเป็นสัญชาตญาณที่แม่จะต้องเลี้ยงดูลูกนะครับ
แล้วมันกระโดดได้ยังไงเหรอครับ
มันกระโดดได้ยังไงครับ คือเนื่องจากว่าจิงโจ้เนี่ยเป็นสัตว์ที่พัฒนาการมา
ครับ
ให้สองขาหลังเนี่ยแข็งแรง
ครับ
ถ้าสังเกตเห็นไหมขาหลังใหญ่
ครับ
ขาหน้าแค่นี้เอง
ครับ
ใช่ไหมฮะ เวลาเขากระโดดเนี่ยเขาก็ใช้ขาที่กล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยกระโดดไปเรื่อยจ้ำไปนะครับ คือมันออกแบบมาธรรมชาติออกแบบมาให้เขาเดินได้กระโดดได้
แล้วมันมีขาแล้วหางเอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
หางใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆแล้วหางพวกนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าหางเป็นกล้ามเนื้อที่มีพลังมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็หางเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ balance
ครับ
เอาไว้ทรงตัว เวลายืนไม่เมื่อยใช่ไหมฮะเขาก็เอาแบบทิ้งน้ำหนักไปที่หาง พักตัวเอง
ครับ
อ่าก็คือเหมือนเหมือนเป็นขาที่สามก็ได้
ครับ
นะครับ เอาใช้ทรงตัวก็ได้นะครับ เฮ้ยเหมือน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  บางทีเขาใช้สองขาหน้าด้วยอย่างนี้นี่ นี่ นี่อย่างนี้ทำใหม่สิ เออ เออ เออเฮ้ยเหมือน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  ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมวันนี้ครับเวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดลงแล้ว พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak.